อ่าก็สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ชาวมือใหม่หัดส่องทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับผมมือใหม่หัดส่องนะโอ้ขออภัยไม่รู้ว่ากล้องต่ำหรือสูงไปนะฮะ ก็วันนี้มีทั้งของใหม่และของเก่าปะปนสับ แหมปะปนกันไปนะครับ วันนี้มาเริ่มกันที่องค์แรกนะครับเป็น หลวงพ่อไปแล้วกันนะครับ เป็น จอบหลวงพ่อไปนะวันนี้ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะพอดีต้องรีบถ่ายนะครับพอดีมีภารกิจนะคุณพ่อชวนไป ทานข้าวที่บ้านนะฮะวันนี้ ก็ ก่อนไปทำอย่างอื่นนะก็มาลงพระให้พี่ๆดูก่อนละกันนะครับ ก็เป็นเหรียญจอบพ่อไปนะก็น่าจะเป็นรุ่นหนึ่งนะครับ ก็เนื้อหา จัดจ้านนะครับตรงนี้ดูสภาพผิวเอาละกันนะครับ เมื่อวานก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะทักมาหลายท่านอยู่เหมือนกันนะครับคลิปที่แล้วนะครับแต่ว่าก็ยังไม่มีองค์ไหนปิดไปนะจากคลิปที่แล้วก็ยังไม่มีองค์ไหนปิดไปนะครับถ้าชื่นชอบ นะครับในคลิปนี้คลิปไหนก็ลองย้อนกลับไปดูได้นะเพราะว่าผมส่วนใหญ่ก็จะมีปิดคลิปละองค์สององค์บ้างนะครับปิดไม่เยอะเหมือนช่องคนอื่นเขานะฮะแต่ว่าก็มีปิดบ้างพอเป็นพิธีนะครับ นี่หลวงพ่อเงินน่าจะจากคลิปที่แล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับ ไปบุกลังมาอย่างว่าแหละนะครับของก็จะเยอะหน่อย ก็เหรียญ หล่อโบราณนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับในพระเครื่องของผมก็โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก นะครับโอ้เหรียญนี้มีจานด้วยนะฮะ ท่านใดชื่นชอบนะครับของเก่าของแบบว่า สะสมของบ้านๆนี้ก็ลองทักมาได้นะครับเพราะช่วงนี้ก็ได้ของมาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะมีแบ่งปันเรื่อยๆนะครับในเสาร์อาทิตย์นี้ก็เดี๋ยวจะมีงานประกวดพระเครื่องนะที่จังหวัด อุทัยที่วัดส้มฉุนนะวัดทรงเสวยอะไรนะก็ถ้าพี่ๆว่างกันก็ เข้าไป ที่งานได้นะฮะ อันนี้ก็ได้มาจาก ตลาดไอ้วัดชิระอะไรที่พิจิตรเนี่ยพอดี เห็นนะ ผมพูดมาว่าท่ามาไฟก็ดูเนื้อหาเขาแบบว่า ดูเนื้อมวลสารเขาดูน่ารักดีนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ตรงนี้ไม่มีจานก้น นะครับ ชื่นชอบก็ทักมาได้นะ นี่อีกหนึ่งชิ้นนะเป็นสังกัจจาย น่าจะเป็นเนื้อสำริดนะครับองค์นี้ เนื้อสำริด มีจานหรือเปล่านะองค์นี้ ไม่ นี่สองกล้องก่อนนะฮะ เก่าๆอีกหนึ่งองค์นะครับ ถ้าพี่ๆชื่นชอบองค์ไหนก็ลองทักมาได้นะครับผมก็เปิดไว้ไม่แพงแต่ละองค์นะครับ เมื่อคืนก็มีผู้ใหญ่ใจดีทักมาถ่ายเยอะพอสมควรนะแต่ว่าราคาก็อาจจะยังไม่โดนใจกัน เป็นหลวงพ่อกวยนะครับ ก็ลงบ่อยจนเบื่อแล้วเนี่ยพี่ๆเบื่อแล้วหรือยังก็ไม่รู้นะ ของเก่าของแก่แล้วก็เอามาลงไว้นะครับ เผื่อมี <laughs> พี่ๆชื่นชอบนะ เพราะส่วนใหญ่ถ้าผมลงผ้าใหม่นะ พี่ๆจะไม่ค่อยชอบกันนะ จะแบบว่าต้องให้ผมแบบ เอามาลงบนซ้ำๆให้หลายรอบแบบพี่ๆชอบแบบนี้กัน ปิดพระปิดตา มีเส้นกระแสด้วย ข้างหลังก็มีจานนะ อันนี้เป็นเนื้อโลหะ นี่ไม่ใช่เนื้อเมกะสิทธิ์นะครับ วันนี้ก็ถ้าไปไวก็ขออภัยจริงๆนะครับ พอดีมีภารกิจต่อก็รีบถ่ายแล้วกันนะครับ นี่เขาเรียกอะไรพระพิฆเนศหรือเปล่านะครับ ของเก่าเป็นองค์เล็กนะมีแปลกๆมีจานด้วย วันนั้นลงตัวใหญ่ไปก็มีมาถามกันนะครับ ก็เปิดไว้ราคาไม่แพงครับ เปิดไว้หลักพันต้นๆเองนะครับ นี่ก็เป็นหลวงพ่อพันนะ พิษณุโลก จริงๆเขาก็มีหลาย มีเป็นหลายรุ่นหลายพิมพ์อยู่เหมือนกัน แต่ผมก็ไม่เป็นนะหลวงพ่อพันเนี่ย ก็ได้หลุดจากชาวบ้านมาอย่างที่เคยลงไว้ คลิปนู้นๆนะ โอ้ไฟมันกระพริบนะ ขออภัยนะครับ นี่ของใหม่ของเรานะครับ เป็น หลวงพ่อทบนะฮะ หลวงพ่อทบ หน้าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเนื้อหาก็เก่าจัดจ้านนะครับ วันนี้เสียดายนะ ไม่มีองค์ไหนได้ถ่ายสตูเลยนะครับ ยังไม่ว่างนะ ถ้าพี่ๆชื่นชอบองค์ไหนก็อยากจะลองถ่ายสตูก็ลองถ่ายได้นะครับ พระปิดตาของเก่าอันนี้น่าจะเป็นพวก เนื้อ พวกผงคู่รักอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับ ชื่นชอบองค์ไหนก็ลองทักมาได้นะครับ พูดคุยราคากันได้ ก็เมื่อวานมีลงอันนั้นไป สี่หูห้าตานะ ยังโอ้โห ผมกล่าวว่าลงไปน่าจะมีท่านผู้ใหญ่ใจดีทักมาถามกันนะ แต่ก็ยังไม่มีท่านใดทักมาถามเลยนะฮะ ก็ยังอยู่สี่หูห้าตานะ เครื่องราง เขาเรียกว่าอะไรนะ กิน อะไรสักอย่าง ผมก็จำไม่ได้นะครับ เป็นไม้แกะอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ไม่รู้ว่าสำนักไหนนะครับ ไม่เป็นเหมือนกัน หลวงพ่อเงินห้วยเขนะ อันนี้ ก็น่าจะต้องเป็นห้วยเขนะ แต่ผมไม่รู้ว่าเขา เล่นกันยังไงนะ เป็นเนื้ออะไรก็ไม่รู้นะ อันนี้ก็ได้มาจากหลุดๆจากในพิจิตรเหมือนกันนะครับ ได้หลุดมา นี่ของจากคลิปที่แล้วนะฮะ วันนี้ผมน่าจะไปไวแน่เลยนะ เพราะว่าพระก็เยอะด้วย นะครับ ของหลุดจากคลิปที่แล้ว เป็น พระระฆังหลังค้อนนะครับ อยากดูมุมไหนองค์ไหนเพิ่มเติมทักมาได้นะ ในในไลน์ผมเลย นี่ก็ของใหม่เหมือนกัน ไม่รู้ว่าใหม่หรือเปล่า ผมจำไม่ได้ผมเคยลงมาแล้วหรือเปล่า นี่นะหลวงพ่อสุขน่าจะเป็นเนื้อตะกั่ว ข้างหลัง มีจานหรือเปล่านะครับ ไม่ไม่แน่ใจนะข้างหลัง เป็นเลี่ยมอะไรก็ไม่รู้นะครับเนี่ย ท่านใดจะซื้อไปผ่าพิสูจน์ดูก็ได้นะครับ นี่ก็อีกหนึ่งองค์นะครับเป็นรูปหล่อ นี่สายพิจิตรนะครับหลวงพ่อพิษหรือเปล่า หรือห้วยเขนนะครับ นี่องค์นี้ก็ต่ำๆนี่ก็น่าจะสามคลิปแล้วที่ผมเคยเอามาลงนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ยังคอยมารับชมกันนะครับยังคอยมาปิดภาพผมเรื่อยๆนะครับ ก็ให้ผมมี <laughs> นะฮะกำลังใจในการหาภาพใหม่ๆนะครับต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับ สมเด็จเก่าๆเนื้อเก่าๆเนี่ยพระเยอะมากเลยผมเนี่ยถ่ายพยายามรีบถ่ายนะแป๊บเดียวก็เจ็ดนาทีกว่าละผมพยายามควบคุมไม่ให้มันเกินสิบนาทีนะ นี่อีกหนึ่งองค์ที่เคยเอามาลงแล้วนะครับ พระสมเด็จพระสมเด็จพระสมเด็จผมก็เปิดไว้ไม่แพงนะ ลองต่อรองราคาได้นะครับแคปมา พูดคุยกันได้นะครับถ้าท่านใดใจร้อนก็ลองโทรมานะครับสอบถามได้ราคาเปิดไว้ไม่แพง อันนี้ก็อยู่ในกรอบเลี่ยมนะครับ วันนี้เนี่ยซื้อมาเพราะเนื้อหาพระเขาเขาด้วยนะฮะ เลี่ยมคล้ายเงินแต่ไม่ใช่นะเป็นเงินผสมอะไรก็ไม่รู้ ปัจจุบันนี้เขาก็จะนิยมแบบแบบนี้กันนะแบบเพราะว่าราคาก็ราคาไม่แรงนะครับ นี่ก็ เป็น เขาเรียกว่าลูกตะกรุดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ไม่รู้เขาเรียกตะกรุดหรือว่าลูกอะไรหรือเปล่านะครับ อีกหนึ่งเครื่องรางนะของเราที่ว่าเคยได้มาโหน่าจะเป็นปีแล้วเนี่ยนะครับ น่าจะไม่ถึงปีน่าจะนานอยู่นะครับ นี่ก็มีได้ของ จาก บ้านๆมานะฮะเป็น เหรียญนะครับหลวงพ่อจงนะฮะ เหรียญพ่อจง ท่านใดที่ชื่นชอบเหรียญนะขออภัยนะถ้าแสงมันแบบว่า มันมีแสงมารบกวนนะเพราะเป็นกรอบเหลี่ยมนะครับ คมนะครับคมมาก ถ้าชื่นชอบก็ทักมาได้นะครับเปิดไว้ราคาไม่แรงเช่นเคย นี่ก็ พี่ๆเบื่อหรือยังนะครับ <laughs> ประสุก ห้าหกไม่ตัดนะครับ มาเป็นแถวเลยนะครับ ซื้อหนึ่งได้ถึงหกนะครับ ข้างหลังไม่มีจานนะครับ ข้างหลังไม่มีจาน อีกหนึ่ง เหรียญเลี่ยมนะครับเป็นเหรียญพ่อทวดนะครับ ท่านใดรู้ราคาก็ นี่ข้างหลังเป็นหลวงพ่อโตนะครับ ก็ชอบราคาไหนก็ลองสวนราคามาได้นะแต่ละองค์ก็เปิดไว้ไม่แพงนะครับ นี่ก็ครบสิบนาทีเกือบสิบนาทีพอดีเลยนะครับคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับก็ ท่านใดชื่นชอบว่าไหนก็ลองทักมาได้นะครับก็ไม่ว่ากันนะครับไม่ซื้อก็ถือว่าได้พูดคุยกันนะครับคลิปนี้ขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ